Farmer Market ค่ะ ของกินเยอะแยะไปหมด น่ารัก เมื่อสิบปีที่แล้วพี่บอยมาตลาดนี้ไม่ได้ glam ขนาดนี้ตอนนี้ glam มาก เริ่มต้นจากขายพืชผลทางการเกษตร และสุดท้ายเปลี่ยนมาเป็น shop น่ารักน่ารัก แล้วก็มีโต๊ะให้นักท่องเที่ยวไปซื้อแล้วก็มาทานกันนะคะ พออากาศมันเย็นน่ะเธอมันก็ชิลนะ เพลิดเพลินกรุบกรุบกริบกริบเธอดูเนื้อสิเนื้อนี่น่ากินมาก เนื้อน่ากินมาก Farmer Market เนาะก็เป็นตลาดการเกษตรแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนวันนี้หรูหรา เป็นตลาดเกษตรที่ติด glam ไปแล้วค่ะ เที่ยวไปเรื่อยๆนะเธอ ดูเพลินๆนะคะ หิวข้าวเปลี่ยนมากินญี่ปุ่นบ้างนะคะ เรากินญี่ปุ่นที่ แอล เอ ที่ซานตาโมนิก้าแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนศูนย์รวมญี่ปุ่นนะ ชื่อว่ามิซูวะมาร์เก็ตจะรวมร้านเล็กๆ ร้านนู้นร้านนี้เอาไว้ข้างในแล้วเราก็อยากกินอะไรก็ซื้อมีซูชิ มีปลาดิบ มีราเมง เรากินอะไรดีเธอ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลย เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ แล้วราคาก็คือไม่ได้แพงกว่าอาหารไทย อ่า อันนี้ร้านหนึ่งจะเป็นร้านประเภทข้าวเป็นด้งเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของทอด อ่าจะดู เขาก็จะมีจอ ก็จะเป็นด้งเหมือนกันอีกแบบหนึ่ง ร้านเขาจะไม่เหมือนกันนะ เขาจะไม่แข่งกันเลย ยืนอยู่นี่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยอ่ะ ได้เวลาสั่งนะคะ เดี๋ยวดูพี่บอยจะเลือกกินอะไร ได้อาหารแล้วนะคะ ข้าวหน้าหมู น่ากินมาก ลูกตรงหลบอยู่นะ เป็นข้าวหน้าหมูนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จะดูราเมง ราเมง ราเมง ได้เวลากินค่ะ กินอะไรก่อนดี ราเมงก่อน ไข่ที่นี่อ่ะผิดหวังไงอ่ะ เนี่ยเธอมันไม่ออนเซ็นนะ มันเป็นไข่พะโล้บ้านเราเลยอ่ะ ญี่ปุ่นหลอก เนี่ย ญี่ปุ่นหลอกฉันอะ
กดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดก็ดูในรูปสิ มันเป็นออนเซ็นนะ
ระวังล้ม
หิวมาก อืม รสชาติผ่าน โซนนี้มันดีเนาะ มันก็คือญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีของซุปเปอร์ญี่ปุ่น แล้วก็อาหารญี่ปุ่น ข้าวหน้าหมู อร่อย อร่อยเลย ใครมา แอล เอ ลองมาที่นี่เนาะ เป็นแบบร้านรวมความเป็นญี่ปุ่น ดี แต่อยู่ที่ซานตาโมนิก้านะ ไม่ได้อยู่ใน แอล เอ ขับออกมาหน่อย ก็ แอล เอ แหละ แต่ก็คือถอยออกมาหน่อย
แต่มันเวนิส
ในโซนซานตาโมนิก้า
เวนิสบีช
อืม ที่เรากินอ่ะเธอมันเป็นคล้ายๆ food court ที่เราจ่ายเงินซื้อนะ สิ่งหนึ่งที่มันดีสำหรับ คนที่ มีรายได้เป็นเงินบาท นั่นก็คือเราไม่ต้องจ่ายทิป ซึ่งทิปอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่บ้าทิปมาก ทิปกันทีเธอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปกินร้านอาหารเราต้องทิปนะ ไม่ทิปเนี่ยเขาไม่ยอมเดินหนีจากเราไปเลย แต่ว่าเรามากิน food court แบบเนี้ย พี่บอยไม่ต้องจ่ายทิปเลย เพราะว่าเท่าไหร่เท่านั้น ก็เป็นการประหยัด อ่ะฉันบอกตรงๆว่าเป็นการประหยัดในการใช้ชีวิตของเรา เออ แล้วก็เราอยู่บ้านเราก็ทำกับข้าวกินเองเนาะ เช้าวันนี้ตื่นแต่เช้าแล้วก็นั่งรถ ลัดเลาะขึ้นมาที่ไหล่เขาบ้านสวยเยอะมากเธอ เพื่อจะมาถ่ายรูปทรายสัญลักษณ์ของฮอลลีวูดนะคะ ก็คือดินแดนว่างเปล่าในอดีต เจ้าของที่ก็เลยอยากจะทำจัดสรรที่ดินขาย ก็ทำสัญลักษณ์อยู่บนภูเขาที่ชื่อว่าฮอลลีวูดและปรากฏว่ากลายเป็นดินแดนโด่งดังไปทั่วโลกเนาะวันนี้มาวันอังคาร คนไม่เยอะปกติ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ คนจะดกมาก อ่า เห็นยัง นี่ มาฮอลลีวูดหลายรอบ จุดนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปสัญลักษณ์ของฮอลลีวูดเนี่ยน่าจะสวยที่สุดนะครับ มันเป็นจุดที่มีเนิน แล้วก็เลือก location ได้ ตรงนี้เรียกว่า ฮอลลีวูด Lake นะคะ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำเล็ก ๆ เหมือนเขื่อนอยู่ตรงนู้นเนาะ แล้วก็มองไปรอบๆ ก็จะเป็นภูเขา ถ้าอยู่บนนี้เนี่ย เราจะเห็น แอล เอ เป็นเหมือน ภูเขาล้อมรอบนะคะ เป็นเกือกม้า และข้างหน้าก็จะเป็นทะเลเนาะ ขึ้นมาก็มีความสุขมากเธอบ้านสวย รู้แล้วว่าทำไมดาราฮอลลีวูดมาอยู่แถวฮอลลีวูดเพราะว่าอากาศดีลมเย็น อ่านี่เดี๋ยวให้เธอดูนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำเห็นไหมตรงนี้นี่ แล้วตรงนู้นไกลๆที่เห็นไกลๆตรงนู้นจะเป็นทะเลนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ เป็นการมา center ของฮอลลีวูดที่เงียบเหงามากเลยเธอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันหมดมนต์ขลังไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันกลางวันอยู่ หรือว่าไม่ใช่เวลาท่องเที่ยว แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของฮอลลีวูด ถนนตรงเนี้ยที่เป็นถนน เศรษฐกิจของเขาว่า มันเหงาเธอ แล้วก็ เวลาเรามายืนดูอะเรามีความรู้สึกว่า กราฟิกหน้าตามันไม่ดูร่วมสมัย มันไม่เหมือนไทม์สแควร์ที่เขาปรับปรุงตลอด แต่พอเรามาตรงถนนเนี้ย ซึ่งเป็นถนนฮอลลีวูดเลยเนี่ย คือมันมีสไตล์มันมีเสน่ห์นะ แต่มันรู้สึกว่า มันเก่า อืม อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเนาะ แล้วมันก็เงียบมากเนี่ยเธอ โล่งมาก ปกติเมื่อตอนพี่บอยมาสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย โอ้โหคึกคักเลย แต่ว่า ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ถ้าพูดแบบ เราเนาะ ก็อาจจะบอกว่าหมดเสน่ห์ไหม หรือมันหมดมนต์ขลังไปแล้วไหม เพราะว่า ตรงนี้มันก็ดังมา สามสิบสี่สิบห้าสิบปีเนาะใครมา แอล เอ ก็ต้องมาเที่ยวตรงนี้ใช่ป่ะอ่ามาถึง Dolby Theater แล้วในอดีตเรียก Kodak Theater ที่จัดงานออสการ์ แต่เขาเหงา เหงาหงอยอ่ะ มีความเหงาหงอยเศร้าสร้อย จริงๆนะ อ่ะเธอดูเนี่ย เขาจะติด Best Film Best Picture ไว้ เต็มไปหมดเลยก็มีหนังดังๆเนาะตั้งแต่ Gone with the Wind อะไรก็ว่ากันไป เนี่ย American in Paris หนังดังๆทั้งนั้นนะคะก็พี่บอยเกิดไม่ทัน แล้วก็ไล่เรียงกันไปจนถึงหนังแบบ ที่สุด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 อ่ะ เนี่ย นี่คือที่จัดออสการ์เลยนะ พี่บอยเคยมาตรงนี้หลายครั้งมากน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแต่ครั้งนี้มาแล้วรู้สึกว่าเสน่ห์มันมันเงียบไปจริงๆอ่ะ อันนี้คือการวิพากษ์วิจารณ์ส่วนตัวเนาะ ก็ไม่แปลกที่เขาพูดว่าฮอลลีวูดหมดมนต์ขลัง ที่เขาบอกว่า แอล เอ เศรษฐกิจไม่ดี และอีกมากมายอ่ะ เนี่ยดูจากผู้คนดูจากนักท่องเที่ยวดูจากร้านรวงดูจากหน้าตาของคนที่มาเปิด shop เนี่ย shop ปิดร้างนะอันนี้ก็เป็น shop จีนนวดเท้า อันนี้ก็เป็นอีก shop หนึ่งที่ ปิดละ ตรงนี้มันต้องเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจเนาะเขาบอกว่าตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ย ก็ฟุบ ก็แย่ไปเลยอ่ะ เนี่ยดาราฮอลลีวูดเขาจะต้องเดินบันไดนี้ขึ้นไปนะคะออสการ์ วันนี้มาก็คือถ่ายรูปสบายฉ่ำเพราะว่าไม่มีใครเลย เงียบเหงามาก เหงาเหงาเธอเหงาเหงา เขากำลังมีเปิดตัวรอบ world premiere ของหนังเรื่องอะไรอ่ะ แอลล่า แม็กคายแม็กอะไรแม็กเครก็ปิดถนนกันแต่ว่ามันเหงาอ่ะเธอมันเหงาอ่ะไม่รู้ฉันฉันไม่รู้จะพูดยังไงปกติฉันมาคนมันเยอะมากฉันมาตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วนะที่เคยมาครั้งแรกกับครั้งนี้ความรู้สึกต่างกันมาก ที่นี่ ยู เอส เอ เธอมีแต่กันกับกันมีแต่กันและกันเธอเข้าใจคำนี้ไหมสูบกันฉ่ำ ก็พูดตรงๆว่ามีแต่กันและกันนะเธอ วันสุดท้ายของพี่บอยและครอบครัวที่อเมริกา วันนี้เราจะไปเที่ยวซานตาบาบาร่าได้ยินแต่ชื่อเป็นโซนไฮโซแบบ luxu ตัวท็อปของประเทศ ระดับฮอลลีวูดมีเงินเดือนเยอะๆ เป็นดาราหนังเท่านั้นที่จะอยู่ในโซนนั้นนะคะ ก็จะขับรถเลียบมหาสมุทรแปซิฟิก เลาะจากซานตาโมนิก้าซึ่งเป็นบ้านที่เราอยู่เนี่ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูวิว สรุปโดยรวมเนาะถ้าเรามาอเมริกาแบบพี่บอย สิบห้า วันเนี่ย ถามว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงก็ใช้คำว่าพอสมควร คนหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนนะ เพราะเรามา สิบห้า วัน ค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พัก ค่าที่พักเนี่ยต่อคนคืนหนึ่งเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเหรียญต่อเมืองต่อคนนะ ต่อคนต่อคนนะ ค่ารถโดยสารถ้าขึ้นเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณเที่ยวละ โดยเฉลี่ยนะ ทั้งประเทศเขาเนี่ยสามเหรียญก็ร้อยบาท ถ้าเช่ารถเช่ารถราคาไม่ไม่ต่างจากเมืองไทย น้ำมันใกล้เคียง รถใกล้เคียง ถ้ามาหลายคนอย่างพี่บอยมากันห้าคน มากันสี่คนห้าคนเราเช่ารถคุ้มกว่า เช่ารถรู้สึกสะดวกสบาย แต่การเช่ารถสะดวกสบายคุ้มกว่า ก็ต้องไปเจอค่าจอดรถ ถ้าคุณไปอยู่ในโซนที่เป็นเมืองใหญ่ อย่างเช่นนิวยอร์ก อย่างเช่นวอชิงตันดีซี คุณทิ่มหัวเข้าไปเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเหมาคุณเลย สามสิบห้า นะ ชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะสิบ แต่ถ้าทั้งวันก็อาจจะสามสิบห้า อะไรประมาณอย่างนี้ เกินหนึ่งชั่วโมงก็คิดเลยนะคะ เป็นหนึ่งชั่วโมงแบบเมืองไทยนั่นแหละ สมราคาอเมริกัน เพราะว่าค่าครองชีพเขาสูง แต่รายได้ต่อหัวเขาก็สูง อย่างทำงานเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งที่นี่เนี่ยเขาต้องไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องมีสิบแปดเหรียญต่อชั่วโมงนะ ต่อชั่วโมง วันหนึ่งเขาอาจจะได้สักร้อยแปดสิบ แต่ค่าใช้จ่ายเขาเนี่ย ถ้าเทียบกับค่าครองชีพ เทียบกับรายได้เนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะฉะนั้นถ้าทำเงินดอลใช้เงินดอลมันไปรอดแล้วมันเหลือเก็บ แต่ถ้าทำเงินบาทอย่างพี่บอย แล้วมาใช้เงินดอลก็อดควรอยู่เนาะ มาแรกๆก็ทำใจไม่ได้นะ เธอกินข้าวจานหนึ่งเนี่ยสิบแปดเหรียญ ก็คือคนมาคุณก็จะต้องทิปกันให้ฉ่ำ ทิปเนี่ยมีตั้งแต่สิบ สิบห้า ยี่สิบ โดยเฉลี่ยเขาจะต้องทิปกันเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรากินอาหารน่ะ เบสิกอาหารไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักมื้อหนึ่งต่อคนเนาะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อันนี้ไม่นับน้ำนะ อย่างพี่บอยมามีรถทุกเมืองเนี่ย พี่บอยก็จะใช้วิธีการซื้อน้ำที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ถ้าเราไปซื้อที่ตู้แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ขวดหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เหรียญ แต่ถ้าเราซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเรามาใส่รถเราเอาไว้ ก็คือแพ็คใหญ่ๆ ยี่สิบ ขวดเนี่ยโดยประมาณนะ สามสี่ เหรียญ เพราะราคามันต่างกันมาก ก็มีวิธีการบริหารจัดการเนาะ พี่บอยมาครั้งนี้ก็จะใช้วิธีการเรา นอนบ้านไทยบ้างก็คือเช่าเขาในราคาที่ถูกกว่ามีครัว ครัวก็จะช่วยทำให้เรากินข้าวมื้อเช้า ซื้อกับข้าวมาทำเอง แล้วเราก็จะประหยัด ในขณะเดียวกันช้อปปิ้งก็ต้องระมัดระวัง เอาของไว้ในรถก็จะโดนทุบ เพราะว่าคนไทยก็จะมีประสบการณ์ ล่ำลือกันว่า รถจะโดนทุบนะบางคนก็เอาของเอาไว้ เอากล้องเอาไว้ โดนทุบฉ่ำนะ แต่พี่บอยมาเมืองเนี่ยที่เรามาเนี่ยตั้งแต่นิวยอร์ก วอชิงตัน ฟิลาเดลเฟีย ลาสเวกัสนะ แล้วก็มาลอสแอนเจลิสเนี่ย ก็ถือว่ามาแล้วก็ดูปลอดภัยนะ homeless ก็ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันหนาวช่วงนี้เนาะ ก็ดูปลอดภัยแต่อาจจะมาหลายคนด้วยเนาะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะ พี่บอยว่าการ ที่หลาย ๆ คนถ้าจะมีโอกาสมาอเมริกาเนี่ยก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง อย่ามาถามว่าพี่บอย ระหว่างอเมริกา กับฝรั่งเศสกับอังกฤษกับอิตาลี เราควรจะไปทางไหน เราควรจะไปฝั่งไหน อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะเพราะพี่บอยไปมาหมดละ พี่บอยว่ามันก็ก็ต้องเลือกว่าเราชอบอะไร ถ้าเราชอบ สถาปัตยกรรมโบราณโบราณสวยๆ สูงๆ มองไปเพลินตาอิตาลีก็ตอบโจทย์ เราชอบความ luxu ไปฝรั่งเศสก็ดูดี ถ้าเราชอบความ glam เรียบหรูไปอังกฤษมันก็ตอบโจทย์ ชอบธรรมชาติ ชอบความแบบ สวยงามของทิวเขาก็ไปสวิส ไปนิวซีแลนด์ แต่ถ้าชอบช้อปปิ้ง ญี่ปุ่นก็ได้ ฮ่องกงก็ดีใช่ไหมเกาหลีก็เพลินอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่รสนิยมเนาะคืออเมริกาฝั่งข้างบนบนเนาะก็คือนิวยอร์ก วอชิงตันที่พี่บอยไปเนี่ย มันก็จะสวยมีวัฒนธรรมมากกว่าข้างล่าง อันนี้พูดตรงๆ เพราะอันนั้นเป็นจุดจุดศูนย์กลางของการก่อตั้งประเทศนี้ก็คืออเมริกา แต่ แอล เอ เนี่ยเราก็จะเห็นถึงความใช้ชีวิตที่มันเป็นฮอลลีวูดเป็นเมืองที่ไม่หนาวมากอะไรเงี้ยก็ก็ก็มันต่างกัน วิถีชีวิตคนก็ต่างกันไลฟ์สไตล์ก็ต่างกัน ถ้าเราอยากได้ความแบบ พัฒนาแบบศักยภาพคนดูแล้วแบบฮึกเหิม ดูต่างคนต่างใช้ชีวิต มีพลังสะท้อนความเป็นแบบอเมริกันชนอะ หรือใช้คำว่า freedom เนี่ย คุณไปนิวยอร์กแล้วคุณจะสัมผัสเลยว่า เออเขาต่างคนต่างอยู่จริง ๆ แต่มา แอล เอ แอล เอ ก็ชิล คน แอล เอ ก็อีกแบบหนึ่ง แต่พี่บอยมีความรู้สึกว่ามาอเมริกาเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นตัวประหลาด มันหลากหลายเชื้อชาติจริง ๆ เพราะว่าประเทศนี้เนี่ย เขาก่อตั้งด้วย คำว่าผู้อพยพ บางส่วนก็อพยพมาจากเม็กซิโกที่เข้ามา บางส่วนอพยพมาจากยุโรป อังกฤษ สเปนเนี่ยก็อพยพกันเข้ามา ตั้งแต่ยุค สองร้อย กว่าปีที่แล้วเนาะปีหน้า เจ็ดสิบ ก็จะมีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะที่ แอล เอ เหมือนกัน step ต่อไป สองพันยี่สิบแปด ก็คือการแข่งขัน โอลิมปิก แอล เอ เนาะก็เป็น celebrate ในช่วง หลาย ๆ โอกาสที่อเมริกาเขาบอกว่า ครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีประเทศเขา แล้วก็จะพยายามจะ refresh แอล เอ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของฮอลลีวูดของประเทศเขา แล้วก็ทำให้คนหันมามองเนาะเพราะ แอล เอ ที่พี่บอยอยู่เนี่ย ก็เป็นศูนย์กลางของความบันเทิงในประเทศนี้ สตูดิโอทำงานเราจะเห็น สตูดิโอใหญ่ๆเนาะ Universal Paramount Picture และมากมายเต็มเมืองไปหมดนะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของรายได้เศรษฐกิจในอดีตของอเมริกา เป็นต้นกำเนิดของเพลงของหนังนะของโชว์อะไรต่างๆเนาะมาเดินเที่ยวกันเธอ มาริบูเพีย ข้างหลังตรงนู้นเป็นภูเขานะคะ ก็จะเป็นคนรวยอยู่บนภูเขา แล้วก็ดูวิวแปซิฟิก บนนั้นบ้านคนดังที่พวกเราเคยได้ยินชื่อและเป็นข่าวกันบ่อยๆ ก็คือปุ๋ยพรทิพย์นะคะ เดินเข้ามาสวยเธอ สวยงามมาก แล้วก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหาร แล้วก็ชมวิวแปซิฟิกเขาส่องสว่างมา แดดมันจะเข้าหน้าเนาะ ถ้าถ่ายไป อย่างนี้ก็จะเห็นเนี่ยแปซิฟิกล้วนๆเลย ก็จะมีคนมานั่งชิล เอาอาหารเช้าแซนด์วิช มานั่งดูวิวนะคะ ข้างบนน่ะเธอจะเห็นไกลๆ ข้างบนภูเขาเนี่ย ภูเขามันไม่ได้สูงมากนะคะ บ้านคนเขาจะอยู่กันฉ่ำสวยมาก ตอนนี้เวลาของพี่บอยอยู่แปดโมงเช้า เป็นไง วิวดีไหม มันก็จะมีท่าเรือที่ยื่นลงไปในทะเลเนี่ย เป็นจุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเวนิส ซานตาโมนิก้า แล้วก็มามารีบู แล้วเดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ซานตาบาบาร่าอะไรไปทางนู้นอีกเนาะ แล้วก็เลาะไปเนี่ยก็จะถึงซานฟรานซิสโกค่ะเอาไปดูวิวด้วยกันนะ ตรงนี้เขาจะมีคนท้องถิ่นมาตกปลา แล้วก็เป็นที่ฮิตเนาะ แล้วตรงนี้เธอเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีป้าย ป้ายสีขาวเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าปลาชนิดไหนที่แนะนำเตือนนะใช้คำว่าเตือนไม่ให้กินนะคะ เพราะว่ามันมีสารปนเปื้อน นี่ก็เป็นจุดที่เล็กๆน้อยๆเอามาฝากเนาะเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ city หน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาห่วงใยดูแลคน เพราะฉะนั้นก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่บอกว่าเออเขามีความใส่ใจแล้วก็ทำให้เออบรรยากาศเรามาแล้วเรารู้สึกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาดูแลกันดีนะคะ คนก็มาตกปลา มีพื้นที่ตกปลา มีจุดที่อำนวยความสะดวกให้กับคนชอบตกปลาเนี่ยทุกๆระยะเนี่ยเขาก็จะมีตัวยึดนะยึดเบ็ดตกปลาไว้นั่งรถเลาะริมชายฝั่งแปซิฟิกมาเรื่อยๆเรื่อยๆวิวสวย เห็นทะเลเห็นบ้านเมืองอยู่บนภูเขา และเราก็มาถึงซานตาบาบาร่านะคะ หลายคนคุ้นชื่อ คุณชื่อคำว่าซานตาบาบาร่าก็เป็นเมืองตากอากาศ ก็ค่อนข้างจะหรูหรา แล้วก็เงียบสงบ สวยงาม มีเรือยอชต์จอดเต็มเลยนะ ก็แวะมาพักผ่อน มาเที่ยวไม่เคยมาเมืองนี้ เป็นเมืองแบบเล็กๆ แต่เสน่ห์ดีอะบ้านสวย ผู้คนน่ารักนะคะ แล้ววันนี้อากาศดีมาก ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไป เธอคิดดูว่าเมืองเขารวยไม่รวยอ่ะ เธอเห็นไหมล่ะ เนี่ยเขาเรือยอชต์เยอะขนาดเนี้ย อากาศดีเธอวันนี้ผู้คนก็มาอาบแดดคำว่าอาบแดดคือมานั่งกลางแดดอะนะ ไม่ได้ใส่ชุดทูพีซหรอก ขนาดเรานักท่องเที่ยวเรายังแบบมาแล้วก็มีความสุขเลย เรากำลังจะเดินไปกินอาหาร brunch ใช่ไหมเช้าบวกเที่ยง ร้านนี้เป็นร้านที่รีวิว หกพัน เจ็ดพัน รีวิว แล้วเขาบอกว่าถ้ามาซานตาบาบาร่าจะต้องกินร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะสมรสชาติสมไหม แต่เห็นจากเมนูและราคาก็คือสมมงอยู่ สมมงแม่บอยอยู่ ก็คือกลับไปไถนา เพื่อจะกินอาหารจานละสี่สิบเหรียญนะคะ แพงอยู่ แต่สู้ค่ะ โซนนี้เขาจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย แต่ร้านที่ดังก็คือต้องขึ้นไปข้างบน เป็นร้านที่เขารีวิว เป็นสไตล์อเมริกัน เป็นสไตล์ตะวันตกนะคะ ข้างล่างมีซูชิ มี drink มีกาแฟ มีอะไรหมดเลย แต่เราต้องขึ้นไปบนนู้นค่ะ นี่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 ร้านอยู่ข้างบนนี้ มายืนรอ เขายังไม่เปิด ก็ไม่รู้สินะ อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า มีเรื่องจะบอกว่า กินหมดโต๊ะแล้ว แต่ลืมถ่ายรูป ลืมถ่ายวิดีโอบอกพวกเธอว่าหน้าตาเป็นยังไง เราสั่งสเต็กเนื้อ เราสั่งพาสต้าซีฟู้ด เราสั่งปลาหมึกทอด fish and chips ปลาหมึกทอด คาราเมล่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อร่อย อร่อยสมมง สมมงแพงอ่ะฐานะอย่างเรา กลับกรุงเทพแล้วนะคะ สิบห้าวันที่อเมริกา โอ้ประสบการณ์เยอะแยะเลย เห็นโลก เห็นชีวิต เห็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ มาคืนรถที่เราเช่า เราต้องจ่ายค่าภาษีใช้ถนนเขานะคะ ที่นี่ก็จะค่ารถแต่ไม่ได้แพง แต่ว่ามันก็มีความยุบยิบ เช่นภาษีใช้ถนนเขา ภาษีเมืองในการใช้รถอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ที่สนามบิน แอล เอ ชื่อย่อแล็ก แอล เอ เอ็กซ์ พี่บอยกลับด้วยสายการบิน อี วี เอ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูชีวิตพี่บอยในอเมริกานะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ถ้ามีคนดูเยอะ มีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจก็จะพยายามทำแบบนี้อีกเนาะ ไม่ใช่ทางถนัด ไม่ใช่ทางที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วทำได้ดี แต่ว่าก็อยากจะเก็บนู่นเก็บนี่มาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเดินทางได้เห็นนู่นเห็นนี่แบบที่พี่บอยไปก็เอามาฝากกันนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันเนาะ บ๊ายบายนะคะ